สวยแล้ว หลงเข้ามาในดงขโมด จะรอดออกไปหรือเปล่าก็ฝากอาจจะ ไม่รอดออกไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่า ล่าผีนะครับพี่พี่ ซึ่งในตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยเดินตากฝนเข้ามาในป่านะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมา หาเห็ดโคนเพียงลำพังนะครับในป่าดิบชื้นนะครับพี่พี่ ซึ่งตอนนี้ตีออกมาจากป่าภาคแล้วนะครับ พี่พี เอฟ ซี ครับ ไม่รู้ว่าทางนี้เนี่ยเราจะ หลงเข้าไปทางไหนต่อนะครับพี่พี่ ตอนนี้เนี่ยร่องรอยของกระทิงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร อันตรายรอบด้านเลยก็ว่าได้นะครับพี่พี่ครับ เดี๋ยวเราเนี่ย จะ เดินทางกัน เข้าไปเรื่อยๆนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ ฝนเนี่ยกระหน่ำลงมาผมเนี่ยไม่มีผ้าใบคลุมฝนแม้แต่ผืนเดียวเลยนะ ตอนนี้ และยังไม่ได้ยินเสียงคนเลยนะครับพี่พี่ ตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าหลงอยู่ในดงอะไรแล้วนะครับพี่พี่ซึ่งผมกลัวหลงเข้าไปในดงขโมดมากนะเพราะว่าในนั้นเนี่ยผีค่อนข้างที่จะดุแล้วเจ้าที่เนี่ยค่อนข้างที่จะแรง นะครับ เฮ้ยเห็ดปะวะ โอ้ยไม่ใช่ เนี่ยร่องรอยการขุดเห็ดนะพี่พี่ หมู่เก่า โอเค เดี๋ยวเราหาช่องเดินดีๆก่อนนะครับ กลัวจะหลงเข้าไปในดงขโมดอย่างเดียวนะพี่ๆนะถ้าหลงเข้าไปนี่คือแย่เลย เพราะว่าตามที่คนเฒ่าคนโบราณเล่าเนี่ย คือมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะถ้าหลงเข้าไปข้างในเนี่ย ผีป่าเล่นงานเราแน่พี่ๆ โอเคเข้าไปเดี๋ยวเราเดินทาง ไปหาพวกดูก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่เจอพวกที่มาหาเห็ดด้วยกันส่องไฟเรียกกันเลยนะพี่ๆ โอเคครับพี่ๆไป ตามหา คนก่อนเราจะได้ไม่ลงไปไกลมากกว่านี้นะครับพี่ๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยป่านี้เริ่มไม่คุ้นชินละโอเคครับไป พี พี เอฟ ซี แม่งเอ้ย สวยแล้ว หลงเข้ามาในดงขโมด เอาไงดีล่ะทีเนี้ย หาทางออกมาพักหนึ่งแล้วเนี่ยเหมือนเดินมาที่เดิมเลยเนี่ยพี่พี่ ชิบหายละ ผีดุด้วยนะดงขโมดเนี่ย แล้วดูตัวผมตอนนี้เนี่ย เปียกซกแล้วนะครับ มากับเป้แล้วหนักด้วยตอนนี้ได้เห็ดตูมาค่อนข้างเยอะเลย หาทางออกจากดงขโมดนี้ก่อน ทางออกแม่งอยู่ไหนวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ยขออภัยครับพี่พี่ โอ้ยลั่นปากไปแล้วกู ขออภัยครับ คนหาเห็ดด้วยกันปะวะ ไม่ใช่ละ นั่นมันปอบยายสายตามที่เขาล้ำลือกันเลย ชิบหายแล้วพี่พี่ ขนแม่งลุกว่ะ มันเดินเข้ามา ขออนุญาตแอบ เจอไหมนั่น มันปรีเข้ามาหาผมเลย
เจ้าทำไมก่อน
เฮ้ย มันดิ่งเข้ามาเลยว่ะพี่พี่
เจ้ามาทำไม ไปให้เจ้ามา
เฮ้ย ดิ่งเข้ามาเลย พี่พี่ มันดิ่งเข้ามาแล้ว เฮ้ย
ออกไป
ตัวอะไรอีกวะวอม
ไปใช้เจ้า
ไม่ใช่น้องวอม มันแปลงกายเป็นน้องวอม เฮ้ย อะไรวะ
ที่เจ้า อยู่
ลงเข้ามาในดงขโมดแล้วเนี่ย ตัวอะไรวะ กูไม่กลัวนะเว้ย ไม่ได้ลามกนะพี่พี่ คือเขาบอกถ้าเจอเนี่ยให้ ถักถอกของไอ้นั้นเราให้มันดูเลยมันจะหนีเองไม่ได้ลามกนะพี่พี่
เจ้าออกไป
กูไม่รู้ทางออก
ในที่ของเจ้า
กูไม่รู้ทางออกว่าทางออกอยู่
ที่แห่งนี้ไม่ใช่ที่ของเจ้าเจ้าออกไป
ผมรู้แล้วผมหาทางออกอยู่
เจ้าต้องตาย ถ้าเจ้าไม่ออกไปเจ้าต้องตาย
อะไรกันแน่เนี่ยมีห้าหกตัวเลยเหรอ ผมกำลังหาทางออกอยู่ผมลงมา วิ่งไปทางไหนก็เจอพี่ๆตอนเนี้ย
มาทำไม
ขนลุกหมดเลย
เจ้ามาลบหลู่พวกข้าใช่ไหม
หาทางออกไม่เจอครับ พาผมออกไปที
ไม่ถึงอ้อ
อย่าเข้ามา
ไปโตๆเลย
ผมทอกจูผมนะถ้าเข้ามา พอคนเฒ่าคนแก่บอกถ้าให้ดูนะพวกท่านกลัวใช่ไหม
ไปออกไป ออกไป
ไป โตโต
พาผมออกไปหน่อย
ไปเลย ออกไปโตโต
มีหลายตัวจัดเลย ทางนั้นก็ไปไม่ได้แล้วหนามทางนั้น ทางตัน เฮ้ย ไป
ออกไป นี่ไม่ใช่ที่ของมัน
เฮ้ยเข้าไปแล้ว พาผมออกไปหน่อย
เจ้าออกไปทางโน้น
สี่ห้าตัวเลยวะ
เจ้าออกไปด้านโน้น
พวกท่านใช่ปอบที่เขาล่ำลือมาไหม
เจ้าคิดว่ายังไง
ลงเข้ามาในดงปอบเลยพี่พี่
ไป
เจ้าออกไปด้านโน้น
พาผมออกไปหน่อย
หนูไปทางนู้
ผมไปทั่วแล้วผมลงเข้ามาผมมาทางออกทั่วแล้ว
ขวา ไปทางขวา
ไปทางโน้น
ขนลุกหมดเลยวะ
หน
มีทางออกูให้พวกเจ้าแล้ว
ไปไปหนู ไปดีๆหนู
ไม่แท้
มีขายอง
กางเกงยีนขาดเลย ขนาดกางเกงยีนยังขาดเข้าไหมวะ เอ้ยอย่าเข้ามานะเว้ย ไม่เข้า อ๋อเกือบเข้า อืม อ๋ออย่าเข้ามานะเว้ย
ไป
สนต่อ
มีขายอง
ขอพักก่อนเจ็บขามากอย่าเข้ามานะเว้ย
จะลงไป
เกนนานแล้วยี่ พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยลูกด้วย ไม่ได้เลยกู ออกไป ต่างคนต่างอยู่ อ๋อเข้ามาในนี้ได้ไงวะกู ผมไม่อยากจะเข้ามาแท้ๆ ตั้งแต่ถ่ายคลิปมาไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับป่านี้ด้วย อ่าขนาดเก่งยิ่งยังขาดเลย ทางออกอยู่ไหนวะ อ๋อ พวกท่านไปเถอะ เจ้าปอบชั่วทั้งหลาย จะหลอกให้ข้าไปดงปอบอีกหรือเปล่า องค์ราชาช่วยลูกด้วย มันชี้มา ต่างคนต่างอยู่เถอะ
ไปเจ้าออกไป เจ้าออกไป
ข้าไปแน่พวกท่านออกไปเลย คืออันตรายนะพี่พี่ ไม่ควรไปตามที่เขาชี้ต้องไปฟังตรง ไปตรงข้ามกับที่เขาชี้นะ ผมคิดว่างั้นงั้นนะ เพราะพวกนี้เนี่ยคือดงปอบนะ เต็มไปด้วยผีร้ายเราต้องไปหาดินโป่งให้เจอตอนเนี้ย ถ้าเราหาดินโป่งเจอเนี่ยคือ เราปลอดภัยแน่พี่พี่ เพราะดินโป่งเนี่ยพวกผีป่าเนี่ย มันเข้ามาไม่ได้นะ ดินโป่งก็คือที่โล่งๆนะพี่พี่ ไปซะ
เจ้าต้องออกไปมากกว่า ไม่ใช่พวกข้าออกไป
ข้าออกไปแน่พวกท่านออกไปข้าเจ็บขาอยู่ แต่เราต้องรีบตามหาดินโป่งก่อนค่ำคืนนี้ ก่อนที่จะสายไปกว่านี้พี่ๆ ไปซะ
ไม่ไป
พวกท่านไปซะ
ไม่ไป ถ้าเจ้าไม่ไปข้าจะกินเจ้า
ต้องตามหาดินโป่งให้เจอ ถึงค่ำคืนนี้เราจะรอดเจอไหมพี่ป่าขโมยเนี่ยไปทางไหนป่าจะเหมือนกันมาก คือมันอันตรายผมหลงเข้ามาได้ไงผมยังงงเลย
ไม่ใช่ทางนี้
ข้าไม่เชื่อ
ไม่ใช่ทางนี้
ไปต่างคนต่างอยู่
เจ้าออกไปข้าบอกแล้วนะ
ไปทางนู้น
ไป
นู้
ข้าไม่เชื่อ
นู้
ข้าชี้ทางออกให้เจ้าแล้ว
ข้าไม่เชื่อ
ไปทางนู้น
ไม่เชื่ออย่าเข้ามา ถ้าอยากให้ข้าไปทางนู้นท่องนะโม สามจบกลับหลังให้ข้าก่อน ข้าจะยอมไป
ข้าบอกเจ้าแล้วว่าให้ไปทางนู้น
เยเลยยี่ ไป ท่องนะโมสามจบก่อน กลับหลังข้าจะยอมเดินตามทางที่พวกเจ้าเชะ มันถอยเลย ไปซะ ข้าหาทางออกของข้าเอง ข้ารู้พวกเจ้าจะหลอกกินข้า
ข้าบอกให้เจ้าไปทางที่ข้าบอก
ไม่เชื่อใครทั้งนั้นตอนเนี้ย ข้ารู้ว่าป่านี้เจอเขากับอะไร ข้ารู้ประวัติป่านี้ดี ข้าไม่ตั้งใจมาล่าผีข้ามาหาเห็ดเพื่อไป ยังชีพ ไปซะ
ข้าไปไม่ได้ที่แห่งนี้เป็นที่ของพวกข้า
ท่านไปซะ เดี๋ยวสิผมขออนุญาตตามหา
โน
ดินโป่งก่อนนะ
ไปซะ
คือเราต้องรีบหาดินโป่งแล้วตอนเนี้ยดินโป่งเป็นที่ที่เราต้องพึ่งพาสุดแล้วครับตอนเนี้ยพี่ๆผมบอกเลย นั่งพักตรงนี้แป๊บเจ็บขามากเลย ต้องตามหาดินโป่ง ขาก็เจ็บเหลือเกิน พี่พี เอฟ ซี ครับถ้าใคร ที่เจอคลิปนี้แล้วเนี่ย ฝากบอกทุกคนที่บ้านผมด้วยนะ ให้มาช่วยเหลือผมหน่อยนะครับพี่ๆ ตอนนี้ผมเนี่ยหลงเขาอยู่ในดงขโมด นะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปบอกน้องๆผมหน่อยน้องบาสนะครับพี่ๆครับ ให้ช่วยตามหาหน่อยนะตอนนี้ผมหลงทางมาอยู่ดงขโมดซึ่งผมอยู่ในดินโป่งฝากบอกน้องผมด้วยพี่เมาส์ด้วยทุกๆคนเลยนะให้ คือผมจะพยายามนั่งสมาธิสื่อถึงองค์ราชาให้ได้มากที่สุดนะครับตอนนี้ คือผมต้องพึ่งบารมีทุกท่านแล้วนะครับ เพราะว่าป่านี้ผมรู้ชะตากรรมของตัวเองเลยนะไม่รอด ไม่ออกไม่ได้ก็คือไม่รอดอย่างเดียว นะครับพี่ๆ ขออนุญาตตามหาดินโป่งก่อนครับ สถานที่นั้นจะเป็นสถานที่ที่ผมจะปลอดภัยได้มากที่สุดขออนุญาตนั่งพักสักครู่ครับพี่ๆครับ ตอนนี้ผมก็ได้นั่งพักพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอตัวตามหา ดินโป่งก่อนซึ่งตอนนี้ฝูงปอบเนี่ยล้อมรอบผมแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าผมจะรอดออกไปหรือเปล่าก็ฝาก พี่ๆนะถ้าผมไม่รอดออกไปเนี่ยผมรัก พี เอฟ ซี ทุกท่านนะ ถ้าไม่เจอผมในช่องก็คืออาจจะ ไม่รอดออกไปนะครับพี่ๆ ตอนนี้ผม ทำใจได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมรู้ชะตากรรมตัวเองเลยนะถ้าหลงเข้ามาในป่านี้เนี่ย น้อยคนที่จะรอดออกไปนะในดงขโมดนะครับพี่ๆผมขออนุญาต ลุกขึ้นตามหา นาทีสุดท้ายวินาทีสุดท้ายของชีวิต ผมไม่อยากจบชีวิตที่นี่นะครับพี่ๆครับ โอเคนะเดี๋ยวผมขออนุญาต ตามหาดินโป่งต่อก่อนนะครับเพราะว่า คนเฒ่าคนโบราณบอกว่าดินโป่งคือสถานที่ที่ปลอดภัยของป่าดงขโมด นะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ ขออนุญาตตามหาก่อนครับพี่ๆ ตอนนี้ก็เดินมา สามถึงสี่ชั่วโมงแล้วนะครับ ซึ่งปอบเนี่ยก็ตามผมมาเรื่อยๆเลยนะครับเฮ้ยพี่ๆเจอดินโป่งแล้ว เจอดินโป่งแล้ว นี่ไง สถานที่โล่ง เนี่ย กูรอดตายแล้วเว้ย ขออภัยนะพี่ๆเจอดินโป่งแล้ว นี่ไง มันเป็นลานที่ไม่กว้างแต่รอยตีนสัตว์เนี่ยรอบด้านเลยนะครับ รอยตีนสัตว์รอบรอบด้านเลย ฝากบอกน้องๆว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไปนะมี่ผมอยู่ที่ดินโป่งนะครับ สถานที่ ดินโป่งเลย รอยตีนสัตว์เจอไหมนั่น นั่น พี พี เอฟ ซี ตอนนี้ผมอยู่ที่ ดง ขโมด อยู่ในดินโป่ง ฝากประชาสัมพันธ์บอกน้องๆผมเลย นะครับ ดีใจมาก อยู่ในดงขโมด เฮ้ยอยู่ใน อยู่ในดินโป่งแล้ว ดีใจมากๆพี่ๆอาจจะรอด โอ้ย คือตอนนี้ต้องรอน้องๆมาตามหาผมแล้วนะครับหรือรอองค์ราชามาช่วยเหลือผมนะครับฝากประชาสัมพันธ์ด่วนๆเลยนะครับพี่ๆโอเคขออนุญาตประหยัดแบตไว้ก่อนเผื่อมีสัญญาณติดต่อกลับไปทางนู้นนะครับพี่ๆมันมาอีกแล้วครับ แต่มันเข้ามาไม่ได้นะถ้าผมไม่อนุญาตให้เข้า มันเข้ามาตรงหาผมไม่ได้นะ เกนานเลยยี่นาเสีย มึงอยากเข้ามาไหม มึงอยากเข้ามามึงท่องนะโมสามจบกลับหลังให้กูหน่อย กูให้เข้า ถ้ามึงท่องไม่ได้มึงไม่ให้กูไม่ให้มึงเข้า มึงท่องได้ไหม เย่ท้องยศเลยยี่ไหนลี่รู้ไหมละกู เฮ้ย กูไม่ให้เข้า พวกมึงนี่วิชาแก่กล้ามากแปลงกายเป็นแม่กูได้เลย กูไม่หลงกลพวกมึงหรอก ดูทั้งน้องวอร์มทั้งแม่ผมเลยอะ ทั้งๆที่เขาอยู่บ้านอะ หลายตัวมากตอนนี้ ดูดิ พี พี เอฟ ซี ตอนนี้แบตมือถือผมเหลือไม่มากแล้ว ผมขออนุญาตสำรองแบต ไว้ดีกว่านะครับ ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยผมจะเจอกับอะไรบ้างนะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันไม่รู้ว่าจะรอดออกไปในดงขโมดนี้ได้หรือเปล่า ไปซะ
ไม่ไป
ไปซะ
ไม่ไป
ที่นิเวศที่ของเจ้า
เจ้าก็เข้ามาไม่ได้เหมือนกัน
ข้าบอกให้เจ้าไป
ไปซะ
ไม่ไป
คือมันเนี่ย ไม่กลัวเกรงกลัวเลยนะ พี่ เอฟ ซี ขออนุญาตสำรองแบตนะ ผมมันจะอยู่นี่ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ เอฟ ซี ครับถ้าใครที่เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ย ผมฝากบอกน้องๆผมหน่อยนะครับว่าให้ขึ้นมาช่วยเหลือผมหน่อยนะครับ ผมอยู่ที่ดงขโมดนะครับ พ่อผมรู้แม่ผมรู้นะครับรู้จักป่านี้ดีด้วยฝากประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ ผมไม่รู้ว่าชีวิตของผมเนี่ยตอนนี้เนี่ย จะรอดออกไปหรือเปล่า คือวินาทีชีวิตจัดตอนเนี้ย ผมอยู่ในดงขโมดนี้แล้วไม่น่าจะรอดแล้วนะครับถึงอยู่ในดินโป่งก็ตาม ผมก็ไม่มีอาหารนะครับพี่ๆไม่ได้นำเสบียงมานะครับนำมาบ้างเล็กน้อยน้อยมากใครที่เจอคลิปนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงน้องๆผมหน่อยนะครับ ว่าผมติดอยู่ในดงขโมดนะครับในดินโป่ง นะครับ ขออนุญาตปิดกล้องครับแบตเหลือน้อยมากแล้วนะครับพี่ๆ ขออนุญาต ปิดครับพี่ๆครับ